ครับผม กับช่างนึกพาไปซื้อนะครับ มื้อนี้ผมพาพี่น้องมา จังหวัดจันทบุรีนะครับ มีทีมงานเพิ่นส่ง รถให้2คันนะครับเป็นอีซูซุ110แรง เป็นอีซูซุ110แรงกับฮีโน่นะครับ มาหอดพอดีพอดี หาหม่องจอดรถกันแป๊บนึง ก็รถเพิ่นหลายตัวนี้ เป็นอีซูซุ110แรงนะครับ รู้สึกว่าที่จดใส่ปลายปี39นะครับ เดี๋ยวว่าเขาไปเบิ้ง หายรถเด้อลูก มาเรื่องนี้แล้วมันบ่ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ อยู่ร้อยเอ็ดเหรอ
ครับผม
ผมขายไปบ้านเขื่อนนะเยอะบ้านเขื่อนสารคามอ่ะ ในใช้บ้านเขื่อนเลย ผมขายรถไปที่บ้านเขื่อนนะเยอะรถผม อู่ผม
สารคาม
เดิม อู่ผมอยู่ชัยนาทนครสวรรค์
ครับ
ตอนนั้นที่ประมูลรถอยู่เรื่อยสมัยนั้นนะ
ครับ
แล้วขายไปบ้านเขื่อนตอนนี้มา ไม่สบายแล้วมานิ้วขาดก็เลยเลิก
อ๋อ มีรถเข้ามาเยอะไหมมีบ่อยไหม
มีฮีโน่เข้ามาตอนนี้ฮีโน่เข้ามาอีกคัน
พวกอีซูซุนี่มีไหม
อีสุไม่มีวันนี้มีฮีโน่
แต่ว่ามีรถเข้ามาเรื่อยอยู่ใช่ไหม
มีเข้ามาเรื่อย เราอยู่ที่ร้อยเอ็ดเลยนะ
ครับผม
โอ้โหมาไกลเนาะ มากันสองคนสวัสดีลูก
ไม่ไกลครับไม่ไกล
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ผม36แล้วครับ
รุ่นลูกชาย
ครับ
อันนี้เท่าไหร่
34ค่ะ
เรา64
เนี่ยครับ
เรา64รุ่นลูกชายเราก็อู่อยู่ปากช่องพงศวัสดิ์อ่ะ
ครับ
ผมไปพัดว่าตะเคียนอู่เราเองอ่ะพงศวัสดิ์อ่ะดูไปดูได้ดูในเบอร์นี้แหละ
ครับ
ทีนี้มาประสบอุบัติเหตุที่นี่
อ๋อ ไปอย่างงานไปอย่างผม
คัสซีไม่เป็นไรครับคัสซีถ้าเราเป็นช่างด้วยกันอ่ะโอเคโอเคอยู่
ครับ รู้อยู่เนาะ
ครับเพราะเราพี่ก็อยู่ศูนย์ฮิโน่
ครับ
พี่อยู่ศูนย์ฮิโน่มาก่อนเป็นหัวหน้าช่างศูนย์ฮิโน่นครปฐมอ่ะ
เครื่องเป็นไงบ้างเครื่อง
เครื่องดีครับ
ถึงละเอียดเนาะ
โอ้สบาย
<laughs>
ที่ไหนก็ได้ครับ แต่น่าจะต้องเป็นยาแอร์ เดี๋ยวเอาแบตเตอรี่ใส่ให้
ครับ
แบตยังไม่ได้ใส่เลย ครับ นี่อันเนี้ยมันเบาะมันไม่ใช่ของมันเบาะมันเบาะไม่ใช่ของมันอันเนี้ย
เนี่ยครับผม ใช่ครับ
มันไม่ใช่ของมันแต่ที่พี่มีเบาะเดี่ยวอยู่แต่ก็เอาไปใส่ได้
ครับ ครับ
เบาะเดี่ยวพี่ที่สวยมีอยู่หลายตัวอยู่
อ๋อ
เป็นไงฝนตกมาที่นู่นอ่ะ
ไม่ตก
ไม่ตก
ครับ
เอาแบตเตอรี่มาใส่ให้อาเขา
ก็ขยันนะอายุยังไม่เยอะ
ลูกชาย
ได้อายุยังไม่เยอะนั่น
อยู่ม.3
เออ เดี๋ยวผมขอดูเครื่องครับ
ได้ เครื่องรับประกันเครื่องเราเป็นช่างเครื่อง
ได้ทำไหม
อะไรนะ
ได้ทำไหมหรือว่ามาอย่างนี้เลย
มาอย่างนี้เลยเครื่องเขาทำมาอย่างนี้เลยเครื่องเขาไม่ได้เป็นไร
ไม่ได้ทำอยู่นี่เลย
ไม่ได้ทำเลย เครื่องเขาดี ที่เราซื้อเรารู้ประวัติรถที่ซื้อคันนี้
ครับ
แลกกับ4 ประตู
อ๋อ
แลกกับ4 ประตูแล้วเขาแปะเงินให้10,000ก็เลย ว่าจะวิ่งลำไยกับเขาเพราะผลสุดท้ายเพื่อนบอกว่าวิ่งแล้ว มันต้องไปรอฝ่าจะเต็มเที่ยวมันไม่เต็มไง
เออ
เลยซื้อรถติดเลย
อืม
เลยติดมือทั้งสองคันเลย
คันนั้นด้วย
คันนั้นด้วย คันนั้นวางเครื่องใหม่
ลงเรื่องยัง
ลงเล่มหมดแล้ว พอตัดไปขายก็ตัดไปที่ได้แบ่งกันไปเอาที่เอาได้
ครับ
ซื้อได้ขายกันได้ก็ แบ่งกันไปเลย
ครับก็ต้องมันต้องให้มันเหลือกันทั้งสองข้าง
ให้มันให้เราต้องเหลือ
เออ
เราต้องเหลือ
มันต้องอยู่ได้ทั้งสองฝั่ง
เราต้องอยู่ได้ไม่ใช่ว่าจะไปเบียดกันขนาดนั้นไม่ได้
ครับ ใช่ครับ
เอาใส่ ให้เขาหน่อย
แล้วเราก็จะสอนทำให้
แต่ช่วงล่างอะสวยรถคันนี้ เพราะว่ารถเขาเป็นผู้หญิงเจ้าของโรงลำไยเลยเป็นคนขับวิ่งของตลาดไทย
ครับ
กับที่เนี่ย แต่เขาขับคนเป็นผู้หญิงคนเดียว
สีนี่เขาทำมาจากกับเขาใช่ไหมเนี่ย
เขา สีเราสาดเองสาดสีไปให้เขา
อ๋อ
เจ้าของผู้หญิงนั่นแหละ สาดสีไปให้เขาเสร็จแล้วเขาก็ เอารถมาขาย แลกกับพิกอัพไปทอยของ แลกพิกอัพพอเขาแลกพิกอัพเสร็จปั๊บ เราก็ตกลงเอาไว้ไอ้นี่เขาพอเจอ4 ประตู
เอาสี่ประตูไปเลย
เขาซื้อไปแล้วนะเขามาเอา4
ครับ
ประตูแล้วเอานี่คันนี้มาแลก4 ประตูอีก
อืม
ไททันแลกไททันไป
น้ำไม่มี
ต้าไปเอาน้ำมาเติมหน่อยเร็ว
น้ำมาเติมหน่อยครับ
ขายดีไหม
เรื่อยๆค่ะ
ขายดีๆก็ดีแล้ว1,000เดือนหนึ่งขายได้3-4 คันก็สบายแล้ว ได้ไหม
ผมมันต้อง
มันต้องเกิน
เดือนที่แล้วผมได้21 คัน
โอ้ยนั่นมันมือเซียนแล้ว
เดือนนี้ได้12ละ
ดีแล้ว12 คันก็เหลือไม่ต้อง
12อะไรวันหยุดตั้งหลายวันเดือนนี้วันหยุดหลายวันแล้วก็แถมมาป่วยอีกเมื่อกี้ เพิ่งหาย
คุยกับแฟนพี่ก็บอกว่า เขาจะคุยเขา101นะมันไกลนะเราก็ต้องเข้าข้ามปักธงชัยมาใช่ไหม
ใช่ครับ
นั่นแหละทีนี้มาเราบอกมันไกลนะ101มันไม่ใช่ใกล้ๆนะระยะทางมาถึงนี่300 กว่ากิโลนะ320 กิโล
400 กว่า
มา
ผมมาโนนดินแดงนี่
โนนแดงถ้ามาโนนแดงจะไกลกว่าหน่อยไกลหน่อย
ครับ ไกลครับ
ถ้าไปข้ามปักข้ามกบินก็370
กระบินโคราชนี่นะ
ใช่กบินโคราชใกล้
วิ่งเส้นนี้ใช่ไหม
เส้นนี้
ไม่รู้ผมจับ GPS มันบอกให้มานี่
อ๋อเส้นทางมันตรงมาเลย
ครับ มันวิ่งง่าย
มันวิ่งง่ายอ้าว9 เติมแล้ว โอ้ขายรถได้20-30 คันก็สบายแล้ว พี่ยังขายไม่ได้เลย
โอ้ยคันละ 4-5 พันผมก็เอา ผมไม่เอาเยอะนะคันละ 4-5 พันผมก็เอา
เรา
ถือว่าไปเล่นไปเที่ยวด้วย
ได้มากได้ มากได้น้อยขอให้ได้ทำใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
นั่นเงินเขาเรียกว่านักธุรกิจแล้ว ได้มากในนี้ได้เอากุญแจรถมาให้
เจ้าวิ่งมากุญแจ
กดเกียร์ด้วย เดี๋ยวพี่คุยกับลูกค้าแป๊บนึงนะ
ครับผมเชิญนะฮะ
เราเบอร์นี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับเบอร์ผมเลย
เบอร์พี่กับเบอร์เนี้ยพี่ชื่อพี่พงษ์นะเราชื่ออะไรลูก
ครับผม ช่างนึกครับ
จำเนื้อเราเป็นช่าง
ครับผม
เป็นช่างเหมือนกัน
ช่างนึกร้อยเอ็ด
โอเค
ดูเลยใน YouTube
ลูกน้องเราอยู่ลูกน้องอยู่ศรีดา2 คน
ครับ
อยู่ขอนแก่นหลายคนอยู่
ครับ
ลูกน้องเก่าอ่ะ
เก่งแท้
เก่งนี่เราเก่ง เรียนสู่เวียกกันนี่ใส่เวียกเรียนเลย ว่าได้ร้องหาแต่เสียงเกินหมดปะนี่เนาะ
ครับ
เครื่องดีเนาะ
เพิ่งทำแล้ว เขาเอารถมาแลกไง
เครื่องดีเลยเหรอนี่
เพิ่งทำเครื่อง
เอาออกไปลองไม่ได้นะ จะบอก
ได้ครับ
เจ้าของรถ
ได้เดี๋ยวเอากุญแจสตาร์ทเอาแบบนี้
เดี๋ยว ห้องเอารถไปลองนะครับเดี๋ยวเอารถไปลองแล้วก็ จังข่อยมาคุยราคากันกับ เจ้าของรถเพิ่นนะครับ มันมีฮีโน่อีกตัวหนึ่งนะครับฮีโน่ตัวนี้มันก็ดีขายกัน
แต่คันนี้วางเครื่องใหม่วางเครื่องไปแสนกว่าบาท
ครับ
วางไปแล้วก็ไม่ได้ทำงานแล้วเปลี่ยนคานท้ายคานหน้าเปลี่ยนใหม่หมดเลย
ถ้าปีฝั่งนี้มันไม่ค่อยสวยนะ
ก็มีบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ช่วงล่างมันถือว่าดีนะคันนี้เพราะว่า มันได้อะไรล่ะรถที่แต่งเอามาใช้ตอนแรกอะลงเยอะหมด200,000 กว่านะที่ทำช่วงล่างกับวางเครื่อง
ครับ
แต่ทีนี้มันงานมันไม่มีแล้วไงบรรทุกมันทุกอะไรไม่มีแล้วเป็นลงสวนกันหมดแล้ว
อืม ครับ
ก็เลยยาวเลย ตอนแรกซื้อพี่ซื้อตอนที่พี่ซื้อกะจะต่อดำ แต่ว่ามันไม่ไหวก็ต่อดำไม่ไหว
มันก็เป็นช่วงต่อดำนะนี่เนาะ
โอ้โหต่อดำดีจังเลย
ครับผม
ต่อดำก็ยัง
เหมาะเลยเลยตัวนี้
อีก ลงทุนอีก80,000ต่อเองนะ
ครับ
อีก80,000ว่า80,000ก็ ใจก็จะลงทุนใจก็เวลาขายมันจะ จังหวะ เขาสั่งต่อมันก็จะดีกว่าเรามันไม่มีทุน
อืม
คือทุนมันต้องไปยืมเขาไปกู้ไปยืมเขามาทำไง
ครับ
มันก็เลยหนัก
เดี๋ยวเราไปลองมือรถเขา จังกลับมาคุยราคากัน